สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ 5 เนาะวันที่ 5 เดือน 8 นะคะ ปี 64 นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 5 ก็มาสรุปเมื่อวันที่ 2 กันก่อนเนาะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็งวดที่แล้วก็ลงไป2สูตรเนาะก็2สูตรก็ตัวเด่นก็ตัวเดียวกันนะคะ แค่เม็ดเดียวก็ยกไปตัวเดียวเนาะงวดที่แล้วนะคะ แนวทางมา3ตัวบนนะคะ5 6 9นะคะ ก็มาตัวเก่าเนาะแล้วก็95นะคะ2ตัวล่างก็95นะคะ แล้วก็จะมี59มี25นะคะ ก็แต่ละที่ก็จะออกไม่เหมือนกันเนาะให้เด่นที่7กับ4ไม่มาเลยสักตัวเดียวเนาะตัวเด่นไม่มาเลยสักตัวนะคะ มาดูที่ชุดวินนะคะ ชุดวินให้6นะคะ6มาไหม6มา69นะคะ7ไม่มา0ก็ไม่มา4ก็ไม่มาที่มาคือ6กับ5เท่านั้นนะคะ หลักข้างหน้านะคะ ข้างหน้ากับท้ายจะพี่น้องจ๋าเด่นตัวหน้ากับเด่นท้ายนะคะ ที่มาเนาะถ้ารูดถ้าเอาไปวิ่ง3ตัวนี้ไม่มาเลยนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดสายเจาะก็หลุดนะคะ ก็วันนี้จะมาลงให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะลงให้เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะแล้วก็จะลงชุดวินให้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะลงชุดวินให้เหมือนเดิมนะคะก็รูดเม็ดเดียวไปเลยเนาะเม็ดเดียวแข็งๆไปเลยนะคะปากกา เม็ดเดียวแข็งๆวันที่ 5เนาะวันที่ 5 เดือน 8นะคะ ปี 64แนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ สูตร1เม็ดเดียวไปเลย ถ้ามาก็คือมานะคะถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยนะคะไม่มีกักไม่มีกักนะจ๊ะ สำหรับ เด่นนะคะ เด่นวิ่งเด่นรูดนะคะตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งแข็ง ก็ให้เด่นที่5นะคะวิ่งรูดที่5นะคะ ก็จะรูดแล้วก็ เน้นตัวเจาะให้แล้วก็จะลงชุดวินให้นะคะ5ตัวเหมือนเดิมนะคะ เพื่อท่านไหนที่ชอบ สายวิ่งสายรูดเนาะเพื่อจะจับ ตัวใดตัวหนึ่งนะคะอาจจะชอบอาจจะมีอยู่ในใจ ที่วางให้5ตัวเอาไปวิ่งไปรูดได้เนาะ ก็50นะคะ51 52 53นะคะ54 55นะคะ56 57ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ58 59นะคะ ก็สำหรับชุดวินนะคะ ชุดวิน ก็จะมี 3นะคะ มี4มี5มี6มี7นะคะเรียงเลยนะคะวันนี้จัดเรียงให้เลย5ตัว3 4 5 6 7ก็สามารถที่จะไปจับ4ตัว3ตัวได้นะคะตัวตรงตัวกลับนะคะ4ตัวนะคะก็3 4 5 6 4 5 6 7 3 4 5 7นะคะอันนี้4ตัวเนาะ3ตัวก็ไปจับเองได้เลยนะคะแล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบแบบไหนนะคะก็ เอาชุดวินไปจับได้เลยนะ5ตัวให้ตัวนี้ไปเลยนะคะ5ตัวก็ให้ตัวนี้ไปเลยสำหรับ3ตัวนะคะก็3 4 5 5 6 7อันนี้แอดเจาะให้แค่ ไม่กี่คู่นะคะที่จริงก็จะจับได้เยอะกว่านี้นะคะ ก็เน้นๆก็เน้นวิ่งเน้นรูด2ตัวบนล่างนะคะ5 7 3 3 4 5 6 7 4ให้ชุดหนึ่งเนาะ3 5 7ก็สำหรับ2ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี54 53 57ก็ไม่แน่นะตัวนี้ก็อาจจะมาอีกได้นะคะตัวนี้ เป็นอะไรไม่แน่ไม่นอนเนาะ51 50 357เอาตัวเดียวกันตัวนี้573ให้ไปแล้วให้ไปเลย ให้ไปแล้วให้ไปเลยนะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะแคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ